หนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบเกมจากยุค PlayStation 2 คือมันเป็นยุคที่หลายค่ายพัฒนาเกม พร้อมใจกันใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งอัดเต็มแรง สร้างเกมที่พร้อมจะกลายเป็นปรากฏการณ์ให้กับวงการเกม ที่บ้างก็เฉิดฉาย บ้างก็กลายเป็นตำนาน และบ้างก็มีภาคต่อยาวจนมาถึงทุกวันนี้ และบางเกมก็กลายเป็นเพชรเม็ดงามที่ถูกซ่อนอยู่ในคอนโซลเครื่องนี้ เกมนั้นคือ Darkwatch เกม FPS ที่มัดรวมความเป็นคาวบอย แวมไพร์ และ steampunk เข้าไว้ด้วยกัน ที่ให้ตายเถอะ มันโคตรจะออกมาเฟี้ยวฟ้าวชิบหายเลยว่ะยี่ห้า
The armor's gone. Take down the engine.
Darkwatch เป็นเกมที่ไม่ได้มีกราฟิกสวยงามหรือว่าถูกรีดประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์จนหยดสุดท้าย ไม่ได้มี gameplay โคตรเทพจนต้องถูกนำไปใช้เป็นกรณีศึกษา แต่มันเป็นเกมที่มีคอนเซปต์ธีม หรือสิ่งที่เรียกว่า Art Direction ชัดเจนมากที่สุดเกมหนึ่งในยุคนั้น จนมันกลายเป็นสุนทรียภาพการเล่นไปโดยปริยายครับ ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นเจอริโก้ครอสคนอะไรชื่อเท่ชิบหายเลยคาวบอยนอกรีตที่วางแผนบุกปล้นรถไฟขบวนหนึ่งโดยหวังว่าจะได้กอบโกยทองคำและสมบัติล้ำค่ากลับบ้านไปนอนกอด แต่หารู้ไหมครับว่ารถไฟขบวนนั้นเป็นขององค์กรลับ Dark Watch และสิ่งที่อยู่ในตู้นิรภัยไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่เขาดันไปปลุกลาซารัส ราชาแวมไพร์ผู้ชั่วร้ายให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล แถมยังโดนมันฝากรอยเขี้ยวไว้หนึ่งทีก่อนที่จะหนีไปได้ และเริ่มเปลี่ยนดินแดนตะวันตกทั้งใบให้กลายเป็นนรกบนดินที่เต็มไปด้วยผีดิบ ส่วนเจอริโก้ก็ต้องคำสาปกลายเป็นครึ่งคนครึ่งแวมไพร์ทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเข้าร่วมองค์กร Dark Watch เพื่อล่าล้างแค้นและทวงจิตวิญญาณของตัวเองกลับมา ก่อนที่ความเป็นมนุษย์จะสูญสลายไปตลอดกาล เนื้อเรื่องของ Darkwatch นั้นค่อนข้างเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ว่า setting ของโลกในเกมเนี่ยสิ มันโดนเส้นผมเหลือเกินครับ ใครที่ติดตามกันมาเนี่ยก็น่าจะพอรู้ว่าปกติผมจะหยิบ gameplay มาเปิดตลอดใช่ไหม แต่สำหรับเกมนี้เนี่ย Art Direction แม่งกินขาดจริงๆว่ะ มันเป็นการผสมผสาน 3 สิ่งเข้าไว้ด้วยกันที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่มันกลับออกมากลมกล่อมลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ นั่นคือความดิบเถื่อนของโลกตะวันตกยุคคาวบอย ผ่านฉากการเล่นในแต่ละภารกิจ บรรยากาศความสยดสยองแบบนิยายกอธิกที่มันโคตรจะทำถึงจนเกมได้เรท M เลยครับ ทั้งความรุนแรง เลือด และก็ฉากวาบวิวที่ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับ และอย่างสุดท้ายคือการนำยุคของเครื่องจักรไอน้ำหรือว่า steampunk มาใช้และถ่ายทอดมันออกมาเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยของเกม ซึ่งไอแนวคิดนี้ก็ต้องชมไปที่ฟาซาดวารารัมยัน Art Director ของเกม ที่หลอมรวมองค์ประกอบทั้ง 3 โดยการตั้งคำถามว่าถ้าเทคโนโลยีและสิ่งปลูกสร้างในยุคนั้น ถูกบิดเบือนด้วยพลังมืดของแวมไพร์มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ ซึ่งมันก็กลายสภาพเป็นโลกในเกมนี้ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนา ความตาย และก็ความเสื่อมโทรมครับ เขาเคยอธิบายไว้ชัดเจนว่าเขาไม่อยากให้ปืน หรือว่ารถในเกมดูเบาหวิวเหมือนเสกมาด้วยเวทมนต์แฟนตาซี เขาอยากให้ทุกอย่างรู้สึกหนักและก็ดิบ แบบจับต้องได้ เลยยึดหลักการออกแบบ steampunk ผ่านการบิดเบือนภาพจำของยุคคาวบอยปี 1876 จนกลายเป็นสถาปัตยกรรมโลหะสีดำทมิฬที่ดูดุดัน แถมในสมุดภาพ art book เขายังขยี้ detail เรื่องวัสดุไว้ได้น่าสนใจมากครับ ฟาซาร์ดแกตั้งกฎเหล็กไว้เลยว่าโลกของ Darkwatch จะต้องไม่มีวัสดุที่ดูสังเคราะห์หรือพลาสติกเด็ดขาด ทุกอย่างต้องประกอบขึ้นจากเหล็ก ทองแดงและก็ไม้เก่าๆเท่านั้น เพื่อให้เรารู้สึกว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันผ่านกาลเวลา ผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน และดูสกปรกในแบบที่จับต้องได้จริง แล้วมันก็จะยิ่งชัดเจนมากเมื่อตัวเกม พาเราไปเจอกับปราการ Darkwatch โครงสร้างของมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้ดูสูงตระหง่านและน่าเกรงขามในสไตล์โกธิกแบบโบสถ์คริสต์ครับ แต่กลับถูกยัดไส้ข้างในไว้ด้วยท่อไอเสียและเครื่องจักรสังหาร ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ ลวดลายบนกำแพงหรือประตูเหล็ก มันคือการนำสัญลักษณ์ไม้กางเขนมาดัดแปลง เพื่อสื่อสารเป็นนัยยะว่านี่คือองค์กรทางศาสนาที่ยอมมือเปื้อนเลือด เพื่อล่าปีศาจ และอีกความเจ๋งคือถึงแม้สถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยฟันเฟืองและเครื่องจักรไอน้ำที่ดูล้ำสมัยแบบ steampunk แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนพวกมันกลับไม่ใช่ถ่านหิน แต่มันคือพลังงานไสยศาสตร์ กลายเป็นการผสมผสานที่ดูทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าสยดสยองในเวลาเดียวกัน และคอนเซปต์หรือว่าธีมของเกมมันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นผ่านอาวุธในเกมครับ ถ้าไม่นับลูกโม่โง่ๆกระบอกแรกที่เจอริโก้พกติดตัวมาตอนเริ่มเกมเนี่ย ทันทีที่เราก้าวเข้าสู่คลังแสงขององค์กร Darkwatch ทุกกระบอกหลังจากนี้มันคืองานศิลปะเลยครับ มันมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ตะโกนใส่หน้าผู้เล่นเลยว่านี่คือส่วนผสมระหว่างความดิบเถื่อนของยุคอุตสาหกรรม และความขลังของศาสนา และที่สำคัญไม่ว่าอำนาจการยิงมันจะมากน้อยแค่ไหน มันยังถูกออกแบบมาให้มีฟังก์ชันเป็นอาวุธระยะประชิดที่ทรงพลังไปในตัวครับ Redeemer ปืน standard ของเกมที่ดีไซน์บ่งบอกคอนเซปต์ของเกมได้ดีที่สุด ภายนอกมันดูเหมือนปืนลูกโม่คลาสสิก แต่ว่ากลไกข้างในมันล้ำไปไกลกว่านั้นเยอะครับ เพราะด้วยรังเพลิงแบบพิเศษทำให้มันจุกระสุนได้มากถึง 24 นัด ยิงได้แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องขึ้นนก แถมยังสามารถสับนกปืนเพื่อยิงรัวๆให้ได้ feel อารมณ์หนังคาวบอย แต่ว่าทีเด็ดจริงๆเนี่ยคือใต้ด้ามปืนมีแผ่นเหล็กหนาที่ยื่นออกมาคล้ายใบมีด ใช้ในการกระเทาะกะโหลกศัตรูให้ตายในไม่กี่ครั้ง Carbine ปืนไรเฟิลคานเหวี่ยงที่ปกติจะต้องใช้ไม้ในการเป็น body ของปืน แต่ว่าในเกมนี้มันกลับถูกหุ้มด้วยเหล็กกล้าเงาวับ และความโหดของมันอยู่ที่พานท้ายปืนที่เป็นใบมีดทรงโค้งคล้ายเคียว ตวัดทีนึงราวกับเป็นการเฉือนเหมือนกับยมทูตเลยล่ะครับ ลูกซอง แทนที่จะมีแค่ 2 ลำกล้อง Darkwatch จัดให้ถึง 4 ลำกล้องเลยครับ หน้าตาที่ออกมาเลยดูเหมือนท่อไอเสียรถมากกว่าปืน และแน่นอนว่าการยิงแต่ละครั้งมีสะดุ้งกันบ้างแหละ ในขณะที่พานท้ายก็ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนกับขวาน ก็เลือกเอาละกันครับว่าอยากจะเป่าศัตรูด้วยอำนาจการยิง หรือขวานพานท้าย และในเมื่อเกมนี้มันมีความเป็นคาวบอย มันจะขาดปืนคู่ไปได้อย่างไรครับ Dual Pistol War Maker ปืนลูกโม่คู่ ที่ผู้สร้างเกมดีไซน์มันออกมาให้เป็นดั่งปืนกลมือยุคบุกเบิก และแน่นอนตามคอนเซปต์ยิงได้ก็ต้องฟาดได้ครับ ทีมงานเขาเลยติดใบมีดคู่ไว้ที่ด้านล่างของด้ามปืนทั้งสองกระบอก จริงๆ มันมีอีกหลายกระบอกเลยครับที่การดีไซน์เนี่ยมันก็สุดไม่แพ้กัน อย่างหน้าไม้ที่ยิงลูกดอกระเบิด ที่รูปแบบการโจมตีระยะประชิด เสมือนได้ใช้ฉมวกไว้แทงศัตรู หรือจะเป็น Rail Rocket ปืนใหญ่พลังไอน้ำที่หากจับหันกลับด้านใช้ ก็จะเป็นค้อนสงครามทุบแหลกได้หน้าตาเฉยเลย ไหนๆก็พูดถึงอาวุธกันแล้วก็เข้าสู่ gameplay กันเลยแล้วกันครับ Darkwatch เป็นอีกหนึ่งเกม FPS บน PlayStation 2 ที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าค่อนข้างมีการควบคุมที่ทำได้ดี และมีเกมการเล่นที่ค่อนข้างไว ไวชนิดที่ว่าคุณต้องมีความชำนาญในการบังคับเกมแนว FPS บนคอนโซลด้วย controller คล่องพอสมควร ไม่เช่นนั้นมันก็จะยิงออกมาอุบาทอุบาทแบบผมนะครับ ซึ่งในเมื่อเราเป็นแวมไพร์มันก็ต้องมีความสามารถที่พร้อมจะทำให้เกมการเล่นดูแฟนตาซีใช่ไหมครับ และในขณะเดียวกันก็เข้ากับจังหวะการเล่นไปในตัวด้วย เจอริโก้สามารถที่จะกระโดดได้ 2 จังหวะ ลอยค้างกลางอากาศ ที่ไม่ได้มีไว้แค่โดดขึ้นที่สูงเฉยๆ แต่มันคือเครื่องมือในการ reposition หรือจัดตำแหน่งตัวเองกลางอากาศ เพื่อหนีจากการโดนรุม หรือการลอยตัวเพื่อสอยศัตรูจากมุมสูงได้แบบเท่ๆ เรามี Blood Shield เกราะที่คอยดูดซับความเสียหายก่อนที่จะกระทบถึงพลังชีวิตจริง และสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อผู้เล่นหลบเข้าที่กำบังสักพัก แต่ถ้าหากเกราะหมดแล้วเราโดนโจมตีเข้า HP โดยตรง ที่แม้ตัวเกมจะไม่มีระบบ Regenerate Health แต่เราสามารถเก็บพลังชีวิตจากศัตรูที่ตายได้ หรือเก็บจาก Blood Canteens ที่ drop ตามฉากได้ ว่าง่ายๆ คือมันเป็นเกม FPS ที่ทำให้เรากล้าเล่นแบบ Aggressive ได้ประมาณนึงทำให้ภาพแอคชั่นที่อยู่ตรงหน้าไม่ถูกหยุดพักครับ ด้วยความที่ Darkwatch เป็นเกม FPS จากปี 2005 ซึ่งมันก็มีเกมไหนก็ไม่รู้ล่ะ ไปตั้งสูตรสำเร็จนี้ไว้ครับ ที่เราจะสามารถพกปืนได้แค่ 2 กระบอก ซึ่งด้วยความที่อาวุธในเกมนี้มันมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะมากนัก ในแต่ละด่านมันเลยจะกำหนดทางเลือกของอาวุธที่เราเก็บมาใช้ไม่หลากหลายเลยครับ หลักๆ เราแค่ต้องคำนึงถึงระยะการยิงกับอำนาจการทำลายล้าง มันเลยเป็นการที่เราเลือกแค่อาวุธที่ถนัด ไม่ได้เป็นความจำเป็นเชิงกลยุทธ์อะไร คือมันก็มีบ้างแหละที่บางภารกิจการเลือกหยิบอาวุธมาผิดจะทำให้เกมยากขึ้น แต่เกมมันก็จะมีตัวเลือกอาวุธที่เราเลือกเก็บได้ในแต่ละภารกิจที่เหมาะสมกับศัตรูในด่านนั้นๆ เช่นบางด่านที่เราจะได้เจอเข้ากับ Banshees ศัตรูที่บินน่ารำคาญไปมาบนฟ้า อาวุธที่เราเลือกเก็บได้ตามฉาก มันก็จะไม่พ้นปืนที่ครอบคลุมระยะหวังผลกลางถึงไกล แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Darkwatch แตกต่างออกไปจริงๆจากเกมอื่นเลยเนี่ยคือพลังแวมไพร์ครับ ตัวช่วยในการต่อสู้สุดทรงพลัง โดยเราจะได้พลังรูปแบบไหนมาใช้ก็ขึ้นอยู่กับค่าศีลธรรม โดยในหลายภารกิจ ตัวเกมจะให้ผู้เล่นตัดสินใจว่าจะเลือกทำความดี ดูดพิษออกจากชาวบ้านที่โดนกัดมา ปลิดชีพคนให้จากไปอย่างสงบ หรือจะทำความชั่วสูบเลือดชาวบ้านจนหมด ถ้าเลือกที่จะเป็นสายคนดี skill ที่ได้จะมาในแนวเทคนิคและพลังศักดิ์สิทธิ์ เช่น Silver Bullet ที่จะเคลือบกระสุนของเราด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์ ยิงแรงขึ้นแบบผิดหูผิดตา หรือถ้าโดนรุมก็มี skill Fear เอาไว้ขู่ให้ศัตรูสติแตกวิ่งหนีไป แต่ส่วนตัวผมว่า skill นี้ค่อนข้างไร้สาระครับ เพราะมันใช้ไม่ได้กับทุกตัวแถมยังโดนมันหัวเราะใส่อีก <laughs> Mystic Armor ที่จะช่วยให้เราหนังเหนียว แต่ที่เด็ดของสายนี้จริงๆเนี่ยคือไม้ตายขั้นสุดยอด Vindicator มันคือการเรียกสายฟ้าฟาดลงมาเป็นลูกโซ่ช็อตศัตรูรอบตัวให้ไหม้เกรียม สะใจสุดและพลังเนี้ยผมก็ใช้แต่ท่านี้แหละล้างฉากง่ายดี ถ้าไปทางสายคนชั่ว บรรดาพลังก็จะเน้นไปที่ความป่าเถื่อน เช่น Blood Frenzy ที่จะเปลี่ยนมือเราให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ตบตีระยะประชิดแรงขึ้น แถมบ้าคลั่งแบบ Berserker Turn ที่จะสะกดจิตให้ศัตรูหันไปตีกันเอง ยืนดูพวกมันฆ่ากันแบบเพลินๆ Black Shroud นอกจากจะเป็นเกราะแล้วมันยังสะท้อน damage ใส่ใครก็ตามที่บังอาจมาแตะตัวเรา ปิดท้ายด้วยท่าหากินสุดโกง Soul Stealer ที่จะกระชากวิญญาณศัตรูจากระยะไกลมาเติมเลือดให้เราทันที และไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของพลังที่เราจะได้เลือกใช้ แต่มันยังมีผลต่อฉากจบของเกมที่แบ่งออกเป็นฉากจบแบบคนดีและฉากจบแบบคนเลว ที่ก็พอจะทำให้ตัวเกมมี replay value ให้ย้อนกลับไปเล่นอีกรอบได้อยู่บ้างนะครับ แต่แอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่มันไม่ได้ส่งผลอะไรตลอดการเล่น แต่เกมจากยุค 2005 มันได้เท่านี้ก็โอเคแล้วมั้งครับ ฟังไปฟังมาอาจจะรู้สึกว่าทำไมตัวละครเรามันเก่งเทพจังวะ และแบบนี้ศัตรูมันไม่เละเป็นขี้เลยเหรอ ก็ต้องบอกว่าทีมงานเขารับรู้ในข้อนี้ดี เขาเลยจัดหนักเรื่อง level design และการวางตำแหน่งศัตรูมาแก้ทางให้เราได้แบบแสบสันสุดๆครับ เพื่อคานอำนาจพลังเทพๆของเราให้มันสมดุลและก็ท้าทาย ซึ่งเอาจริงๆมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมในหลายภารกิจเหมือนกันว่าทำไมมันออกมาได้สร้างสรรค์แบบนี้ศัตรูในเกมถ้าเราต้องรับมือกับมันด้วยเงื่อนไขเดียวคือการเอาความสามารถมาวัดกันเพียวๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ มันมีโครงกระดูกกีกี้ที่เน้นปริมาณ Banshee ผีบินที่ก็น่ารำคาญที่สุดใน 3 โลกและก็จัดการไม่ได้ยาก Rifleman sniper ที่คอยสอยเราจากระยะไกล หรือพวกตัวตึงอย่าง Viper ที่ชอบ warp มาตวัดหน้าเรา และไอโม่งลูกซอง Banditos ที่ก็แค่ถึกอย่างกับรถถัง แต่เมื่อพวกมันถูกมัดรวมกันและโยนใส่ผู้เล่นในสภาพแวดล้อม และฉากการเล่นที่ส่งเสริมความสามารถของพวกมันเนี่ย ความสนุกมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีครับ ในบางด่านมันคือลานโล่งๆ ที่เราจะถูก Rifleman ล้อมวง สอยเราเล่นจากระยะไกล ในขณะที่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าคือฝูงโครงกระดูกมารุมถึงเราจนเสียจังหวะ ในบางด่านจะมีห้องปิดตายที่เราจะได้เจอเข้ากับ Banshee spam ลูกพลังใส่เราไม่ยั้ง ในขณะที่พื้นระนาบเดียวกันกับเรา ถ้าไม่ระวังก็อาจจะโดน Banditos ยิงอัดหน้าจนตาย ในบางด่านก็ไม่ได้ซับซ้อน เป็นแค่การเคลียร์ศัตรูเป็น wave ที่มันโผล่มาได้ทั่วสารทิศ หรือบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของศัตรูเลย แต่เกมหันไปเล่นกับกิมมิคแสงอาทิตย์ ในฉากกลางแจ้งที่มีแดดส่อง พลังแวมไพร์เทพซ่าทั้งหลายของเราเนี่ยจะถูกปิดผนึกชั่วคราวจนกว่าจะกลับไปอยู่ในที่มืด เกราะ Blood Shield ไม่ทำงาน skill ก็กดไม่ได้ จากที่เคยกระโดดโหยงเหยงไล่ทุบชาวบ้าน เราต้องเปลี่ยนมาเล่นแบบระมัดระวัง ถึงจะเป็นเกมที่ขายคอนเซปต์เป็นหลัก แต่ในแง่ gameplay Darkwatch ไม่ได้ด้อยไปกว่าเกมไหนๆในยุคเดียวกัน หรือในตอนนี้เลยครับ มันเป็นเกมที่balance อำนาจที่ผู้เล่นมีกับอุปสรรคของเกมได้ดีมากๆ กับอาจจะมีช่วงที่รู้สึกว่าเราเก่งเกินเกมไปอยู่ก็จริง แต่โดยส่วนมากแล้วมันมีความท้าทายมากพอที่ทำให้เราสนุกไปกับการลำดับความสำคัญว่าจะต้องจัดการตัวไหนก่อนหลัง หรือแม้แต่การใช้ไหวพริบในการโฟกัสกับการเล่น ณช่วงเวลาที่เกมวางจำหน่าย Darkwatch ถือเป็นเกมที่สอบผ่านฉลุยในแง่คะแนนรีวิว สื่อหลายสำนักในยุคนั้นเทคะแนนให้ในระดับ 7 ถึง 8 เต็ม 10 กันเป็นแถว ส่วนใหญ่ชื่นชมในเรื่องระบบการยิงที่แน่นปึก บรรยากาศที่มีเอกลักษณ์ และงานศิลป์ที่ฉีกแนวไม่ซ้ำใคร แต่ก็น่าเสียดายครับ ที่คำว่าเกมดีกับเกมขายดี บางทีมันก็ไม่ได้เดินไปด้วยกันเสมอไป ด้วยความที่ Darkwatch วางจำหน่ายในปี 2005 ซึ่งเป็นช่วงปลายยุคของ PlayStation 2 และ Xbox รุ่นแรก ตอนนั้นสายตาเกมเมอร์ทั่วโลกกำลังจับจ้องไปที่คอนโซลยุคใหม่อย่าง Xbox 360 และ PlayStation 3 มันเลยทำให้เพชรเม็ดงามเม็ดนี้ถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย กลายเป็นเกมที่คนเล่นน้อย แต่ใครที่เคยได้เล่นเนี่ยเป็นต้องบอกต่อจนมันได้รับสถานะ cult classic หรือเกมเฉพาะกลุ่มระดับตำนานในเวลาต่อมา และจริงๆ ทีมงาน High Moon Studios เขามีแผนจะทำภาคต่อถึงขนาดมีคลิป Tech Demo หลุดออกมาแล้วด้วยนะครับ คอนเซปต์คือจะพาเราข้ามไปสู่ยุคอนาคตที่แวมไพร์ครองโลก สภาพแวดล้อมพังทลาย และ Jericho Cross ของเราก็จะกลับมาพร้อมพลังที่โหดกว่าเดิม แต่สุดท้ายด้วยปัญหาภายในค่ายเกมและการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย มันเลยทำให้โปรเจกต์นี้ถูกพับเก็บเข้าโลงศพ ทิ้งให้ Darkwatch กลายเป็นตำนานที่มีแค่เพียงบทเดียว สำหรับผม Darkwatch เป็นผลงานที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเกมที่ดีไม่จำเป็นต้องมีกราฟิกที่เลิศที่สุด มีระบบอะไรที่ซับซ้อนที่สุดในโลก แต่มันคือเกมที่ต้องรู้จักตัวเองว่าอยากจะเป็นอะไร และไปให้สุดในทางนั้น มันคือส่วนผสมที่บ้าบอคอแตกของคาวบอย แวมไพร์ และเครื่องจักรไอน้ำ steampunk ที่ถูกผสมผสานกันด้วยความรักและความบ้าคลั่ง และถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เห็นเกมนี้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง แต่ถ้าใครอยากสัมผัสเกมที่น่าจดจำจากยุค PlayStation 2 Darkwatch จะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ผมภูมิใจเสนอแน่นอน